สวัสดีครับผมเด็กสุดฮา ครับท่านบอลครับท่านทีครับท่านภูมิครับท่านกันครับ
ตากล้องครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าแข่งบอลกันนะครับเนาะอันนี้มือกล้องนะครับเอา แข่งการแข่งบอลเราต้องมีทีมก่อนนะครับเอาทุกคน
โอ้ได้ออก
โอ
จับคู่
จับคู่เลยเอามา เอามือกล้องอยู่น้ำ
โอ้ เร็ว
สามอ้าวสามทางนี้สามแบ่งเป็นสองทีมครับแบ่งเป็นสองทีมนะครับ
เอาจับมานี่
ที่นี่ครับ
มาที่จับ
แข่งบอลแบบธรรมดามันจะง่ายเกินไปนะครับ
จับ
แข่งบอลธรรมดามันจะง่ายเกินไปนะครับ เอา เข่าแถวครับเข่าแถวสามคนครับ
จับยังอีกแล้วที่นี่
เข่าแถวมาครับมาจับ
จับฉลาก
ให้จับก่อนครับ อ่านครับอ่านออกบ่
เอียงวะ ใส่รองเท้าเตะ
เต้นเลยถอดเสียงย่ำนี้โคตรหนาว
ใส่
ใส่รองเท้าเตะ
นะครับเดี๋ยวมังกันครับ
ทำเต้นสตาร์ททำมันจบ
ใส่รองเท้าครับใส่รองเท้า อ้าวครับต่อไป
เอานี่ดีกว่า
เหรียญครับ
เอารองเท้า แขวนคอ
โอ้รองเท้าแขน
เหรียญทองกู เหรียญทองกู
อ้าว
นี่ครับ
โอ้รองเท้าแขวนคอนะครับ
ใส่รองเท้าเด้อ
ตัวกล่องเขาพุ่มตัวกล่อง
อ่ะใส่ทอง
อ่านเห็นได้นะ
ปากเดี๋ยว ก่อน สอดแขนเข้าในเสื้อสองข้าง
สอดแขนขอได้เสือสองข้างครับ
เดี๋ยวสิพุ่ม
สองข้างใส่เข้าไป
เดี๋ยวกูอ่านเองเดี๋ยวกูอ่านเอง
พันทีครับพันทีเอาพันที
ถอดเสื้อ
โอ้ ถอดเสื้อเตะบอลครับถอดเสื้อเตะบอล
ลงทอแตะว่ะ
นี่ตัวเขาไม่ได้เอาสไตล์แขน
เอา
ไม่เอาซาลี่เลย
คอ
เดี๋ยวยังครับ
ใส่รองเท้าข้างเดียว
ใส่รองเท้าข้างเดียว
ไปดีสุดไปดีสุด
เดี๋ยว
ไปดีสุด
เฮ้ยอ่านเองอ่านเองเอา
มาจะดีมากกว่าจะถอดเสื้อ
เนี่ย
อย่าปล่อยหนาวด้วยบ้าน
ปิดตาข้างเดียว
ปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตา อ้าวปิดตาหนึ่งข้างนะครับ
กู ได้เหรียญทองกูโชคดีสุด
อ้าว
กูได้เหรียญทอง
ให้ทุกคนไปแต่งโตนะครับ
ได้เหรียญทองสตาร์
แต่งโตไปแต่งโตนะครับ แต่งโต
เอ้าข่อยอีหยังก่อนถอดเสื้อ
ถอดเสื้อครับพันทีถอดเสื้อนะครับ
ไม่โยกกูไหน
ยี่ว่าอะไรดิ อยากมารายงานตัวครับ
ทีมแรกเขาวางแผนกันเลยครับ
เรียนแผนประตูหนึ่ง หลังหนึ่งหนาหนึ่งครับ
ประตูหนึ่งหลังหนึ่ง หน้าหนึ่ง ใครจะเป็นประตูนะบาทนี่ เป็นประตูครับพันกันเป็นประตูนะครับเพราะว่าใส่รองเท้ามาแล้วนะครับ ผ่านพุ่มไปเลยครับผ่านพุ่มแต่งตัวเรียบร้อยป่ะครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยมาข้างเลยครับ
หลังครับหลัง
เอา นะครับ มือกล้อง
หลังครับ
เรียบร้อยกันครับปิดตาข้างหนึงครับ เอาละครับทางนี้เข้าไปเลยครับไปทางคุณเลย มีเวลานะครับทีม
ว้าย
หานาทีนะครับหานาที พักเครื่องนะครับ
เสียออก
เขาจะเตะ10 นาทีเนาะ ทีมที่2ครับ ได้โจทย์ยังครับ พระเชฟเอิร์ธได้โจทย์ยังครับได้ใส่รองเท้าป่ะครับ
ครับ
โอ้ใส่รองเท้าโอ้คือได้โจทย์ดีนะวะ ท่านทีไปนะครับ
ได้ถอดเสื้อครับ
ถอดเสื้อโอ้ ถอดแล้วครับ
ดีที่ไม่ได้เก็บ จะบอกถึงแล้วครับ น้องเต่าแขนคว้าครับ
หอมป่ะครับ
ว้า เมียน
เอาเขาว่างแผนกันเลยครับให้เล่นกองหน้าให้จับประตูครับ
4-2-2-2ครับ
4-2-2 ของประตู
กองน้ำ
กองหน้า
กลาง
กองกลางเอาเข้าไปประจำเลยครับประจำเลยครับ
สตาร์ทครับเรียกว่าขึ้นไปเล่น
ประจำเลยนะครับ
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทได้เล่นกองน้ำก่อนพวกไม่ต้องตรงกันไม่ต้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนไปเล่นกองน้ำนะ ว้าวว้าวไม่อยากเล่นบอลลูกแดง เอาแดงเอาแดงเอาแดงนี่ แดงนี่ครับแดงนี่
โอ้ยเลือกแดนนะครับบ่เลือกเคลียร์ บ่ได้ครับโอเคตามโจทย์ครับ
กองหน้าสองตัว กองหน้าสองตัว
พร้อมแล้วกรรมการจะเปิดนกหวีดนะครับ5 นาทีครึ่งแรก เอาละครับกำลังสนุกสนุกเลยนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับตอนนี้ สูสีกันอยู่ครับ 0-0 เอามาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มากับมาบัดดิ เอาละครับ เอาบล็อกได้นะครับกองหลังสกัดบอลขาดนะครับ ดีตรงไหนต่อล็อกเข้ามาโอ้โหกระชากกระชากกระชากแล้วโยนโอ้โหบักโซนหลบนะครับ ไปแล้วครับ พ่อหนุ่มตาเดียว ไปแล้วครับหนุ่มตาเดียว อ๋อครับติดกองหลังนะครับ ผ่านพอดนะครับผ่านพอดส่งมาให้ ผ่านถีนะครับ โอ้ผ่านถีว่าตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ผ่านถีว่าตั้งหลักก่อนนะครับ สามประตูรับได้นะครับ เอาละครับผู้รักษาประตูรับได้นะครับ ใครจะจ่ายบอลนะครับเป้าฟีดฟาวครับเอาออกจากคอครับ เตะฟาวครับเตะฟาวเตะฟาวครับ
เจ็บคอ
เตะฟาวเตะฟาวครับ ฟรีคิกนะครับฟรีคิก
กำแพง
มีกำแพงด้วยนะครับ มีกำแพงด้วยนะครับ ตอนนี้ ทีมนะครับพ่อหนุ่มตาเดียวนะครับ ทีมปังคุงนะครับจะเป็นคนเตะฟรีคิกนะครับ พร้อมยังครับกรรมการ นะครับกรรมการเป่านกหวีดนะครับ ปีด โอ้ข้ามคานนะครับ
เอาไปนะ
ไปนะครับไปนำบอลเลยนะครับ ครับ
มาเลยมาเลยใกล้ ว่าอย่า ใกล้ อย่าลืมเด้อ
โอ้โหบอกแผนกันแล้วครับ ต่อบอลขึ้นไปอย่างเดียววะสั้น ล็อกบอลนะครับ โอ้ส่งบอลไปให้พานถีส่งหลังมาโอ้ออกครับด้วยลูกเตะมุมนะครับ
เตะไปยังวะ
ด้วยลูกเตะมุมนะครับ
อย่างบอล
ตกน้ำไปเอามาครับปังพุ่ง มันจะเปียกบ่ นะครับด้วยลูกเตะมุมนะครับอ้าวพุ่มปีดฟาวครับเอาเสื้อออกมานะครับไม่ได้เตะมุมแล้วครับได้ฟาวครับ มาครับ ฟาว เตะตรงนี้แล้วครับได้ฟาวครับ ปีด อ้าวเขี่ยบอลใกล้ๆครับ
เย้
ล็อกโอ้โห พอดล็อกนะครับโอ้ผ่านพอดล็อก โอ้โหบอลพุ่มเขาบอลโอ้โห เอาละครับ โอ้โหสวยงาม assist หรือเปล่า assist หรือเปล่า โอ้ เรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
มันแรงจังไหนวะ
1-0นะครับไหนขอดูท่าดีใจใหม่นะครับ
เปลี่ยนมาประตูได้ป่ะนี่
ได้ครับได้ครับไหนดูท่าดีใจใหม่นะครับท่าดีใจ โอ้โหเอ็มบัปเป้นะครับท่านี้ ไหนภูมิท่าดีใจครับ
ป๋าพูดเนี่ยมาเดี๋ยวนะ
ท่าดีใจให้แขนออกได้ครับให้โชว์หน่อย โอ้โหโรนัลโดนะครับท่านี้โอ้โหสุดยอดนะครับ เอาละครับอีกนาทีหนึ่งครับจะหมดเวลาครึ่งแรก เอาเคลียร์เลยครับ ไปแล้วครับ ไปล็อกโอ้โหล็อกกระชากโอ้โหผิวไหวเหนือสายน้ำโอ้โห พันพอดครับสุดยอดเอา โดนเตะแบ็คขึ้นมาครับ เอาละครับจะเตะ จับบอลได้นะครับ โอ้โห โอ้โหพักอะไรครับพักไหลโอ้โหปั๊มบอลลูกนี้ครับไม่ฟาวครับไม่ฟาวเล่นต่อครับเล่นต่อ เอาเล่นต่อครับเล่นต่อเอาหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว เข้าไม่เข้าไม่เข้า <laughs> ปีดออกแล้วครับ เรื่องแรก5 นาทีพอครับ
เป็นแผน
เอาสีว่างแผนกันเลยต่อครับ
เวลาเล่นน่ะมึงต้องตัวบอลขึ้นไปเวลาไอ้คู่เราเรียนลงมามึงก็ส่งให้ขึ้นโก มึงจะส่งไปหยังทางนั้น
ย่ำปังคุ้งแลนมานี่ให้ขึ้นโกมึงมาเตะขึ้นนาบ่ครับ
ขึ้นโกเลยโกเตะขึ้นนะ
โอ้ขึ้นโกอะไรโกเตะขึ้นนามีคนหนึงอยู่กองนาบ่นี่คนหนึงหอยอยู่พุ่นบ่
เดี๋ยวบ้านนี้กูจะจับเอง
ที่จับเองนะครับ
ขึ้นไปเล่น
เอาวางแผนกันไปเล่นกองนาบ่นี่ หนาสอง
4-2-2-2แต่นี่
ซี แผนนี้
จัดให้
1-2-1-2
ซี
4-1-2กองกลางหนึ่งกองกลางหนึ่ง
แพ้1-2แม่1-2
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี้งงน้ำครับสิเล่นแผนไหนเกาะ
แพ้1-2ครับ
1-2อ่ะพุทหนึ่งคือหยังครับ
ตัวประตูหนึ่ง
กองหน้าสองบ่
ครับ
บ่มีกองกลางเลยมันเถอะ
บ่มีอย่างแจ๊กแนวเลยครับมีแต่กองหนาครับ
คิดว่าเขาจะเอาแผนนี้ไปแก้เกมมันเถอะ
แม่ขอจับดีกว่ายังเหนียว
งานครับ เดี๋ยวกูจับเอง
บ่ได้
กูจับบ้าง
ตัวเล่นน้ำข่อยอย่ามันเหยียบตีนคนอื่น
เอาเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เดี๋ยวจับเอา
ได้ เขาอย่ามาโทษกูเด้อ
เอาแผนนี้สิชนะมันเถอะ
น่าจะละมั้ง
น่าจะบ่ครับมั่นใจป่ะครับ
บ่ค่อย
น่ารักจังลูกแขนโคตรเท่
มั่นใจป่ะครับว่าสิชนะเขานี่
ฮะ
บ่ค่อยมั่นใจปานใดเอาเดี๋ยวไปเบิ่งทีมพุ่นต่อ
พุ่งแล้วโคตรโหด
อันเปลี่ยนตัวไว้ข้างอัน
ทีมเฮาสิวางแผนนะครับเฮาเด็ดเฮานำเดี๋ยว 1-0
นั่นเปลี่ยนประตูก็ได้ครับถ้ามันจอบเบิ่งก่อนครับ
เฮ้ยอย่ามาหูจักแผนไปกลับขึ้นไป สิมาจอบฟังแผนนะครับ
อันเปลี่ยนประตูวะนี่
ไล่กาดขนาดเลยนะครับ เอา
เปลี่ยนประตูวะหรือว่าจังไง
วางแผนกันดูครับ
ตอนนี้นั่นผมจากหลังไปขึ้นมาเลย
ว่าเปลี่ยนประตูแต่เปลี่ยนประตูก็มีแต่น้องภูมิทั้งตัวน้องภูมิมีแขนบ่มีแขนที่จับได้บ่ เอาเลยครับ
แล้วเสียจับยังไงเสียกระโดดเลยบัว
เอาเดี๋ยวแก้เกมกันเอาครับชี้ให้ยังไงครับแผนได้ครับ
เป็นแผนเขาครับ
แผนเก่าคือ
แค่เปลี่ยนหน้าครับ
หนาสองเลย
ครับ
ประตูหนึ่งมันถอครับ
ครับ
มาจอบฟังแผนอีกแล้วสมมตินี่ คิดว่าที่ชนะป่ะครับ
ชนะเถี่ยครับถ้าผมได้ยิง
ชนะตอนนี้ยิงกันป่ะครับ
ครับ
ทีมเข้าไปนะครับเปิดหนาสู้เลยป่ะ พันเอิร์ด กับพันพอดเขาเปิดหนาสู้เลยป่ะครับ หนาสามเลยป่ะ อนุโลมครับอนุโลมให้เพราะว่า เก็บข้อนะครับ เอาละครับเวลาจะเวลาเริ่ม อีก5 นาทีนะครับ เอาละครับตอนนี้ โอ้โหสวยมาก ไป ล็อกไปโอ้โหคือพิ้วแล้ววะ คือพิ้วแล้ววะ สวย ไปแล้วครับ ได้ครับจับเลยครับ เอาแขนเข่านะครับ ก็ต้องเอาแขนเข่าครับ เอาแขนใส่ข้างในเลย ตอนนี้ครับทีมพลังใบนะครับ <laughs> ได้ลูกเตะมุมนะครับ ไปแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้สกัดมานะครับผ่านเอิร์ธสกัดมาได้ดีมากครับ ปิด เอาทุ่มครับ ใส่เกือบครั้งเดียวครับเป็นยังไงครับพลาดกัน ไปโอ้โห กระชาก โอ้โห super save นะครับ super save super save ไปแล้วครับ วิ่งเอ้ย ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงโอ้โห ไม่ทันไม่ทันนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ไปกระชากลุดโอ้โหพลาดส่งส่ง ส่ง โอ้ย โอ้ยไม่เข้าครับ โอ้ยมันมีประตูไอ้ยิงมาเข่าวะ มาแม่มาแม่เขาบุกแล้วดิ เตะเตะครับเตะ back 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 วางลงวางลง เอา ทุ่มเสยเอาให้ ไปแล้วครับ ยิง โอ้1-1นะครับโอ้โห โอ้ท่าดีใจนะครับ เอา1-1นะครับ
ไปเนี่ย
เดี๋ยวนะครับบอลมาเชียร์ก่อน ขึ้นไปครับฝั่งใครฝั่งมันนะครับ
แม่งไอ้โคแรงตามกูไปต่อเลย
ตอนนี้3 นาทีแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้3 นาทีแล้วนะครับ ไป เอาละครับตอนนี้เขี่ยบอลแล้วนะครับ เอา โอ้โหเตะบอลเตะบอลเลยครับ โดนหัว
บ่เฮ็ดไงดอก
เฮ้ย เกือบเข้านะครับ ท่านเข้านะครับ ไปกระชาก กระชากกระชาก มาแล้วครับ <coughs> ไป <coughs> กระชาก <coughs> ล็อก เอา <coughs> ไปแล้ว ตอนนี้ครับตอนนี้ นะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นไงครับ เหลือ4 นาทีนะครับอีกนาทีหนึ่งนะครับได้4 นาทีแล้ว <coughs> โอ้โหเสาตู้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตากล้องของเราเอาล็อก เอาเซฟ เซฟได้นะครับ เซฟได้นะครับ
โอ้เดี๋ยวนะ
อี
พุ่มจะทุ่มบ่ <laughs> เอาเตะครับ ไป กระชากเอา ไปแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว <coughs> หลุดแล้ว โอ้โหล็อก ล็อกโอ้โหล็อก โอ้ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห เอาแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วครับ เอาเคลียร์ครับเคลียร์ หมดเวลาครับหมดเวลานะครับการแข่งขันนะครับ โอ้โหทีมชนะเลิศนะครับ เป็นไงครับสัมภาษณ์นะครับทีมชนะเป็นไงครับ
ปวดเมื่อย
เมื่อยป่ะครับ ผู้เห็นประตูได้ประตูที่2เป็นไงครับ
ดีใจอยู่ครับ
ดีใจเป็นไงครับท่านพี
ตังเลย ได้ตังได้ตังได้ตัง
ดีครับ
คือลมดูแถว
มันเมื่อยครับ
เมื่อย
ขึ้นสูงไม่ค่อยเดี๋ยว
โอ้
แล้ว
เพราะว่าที่ได้
นะครับมาถามทีมแพ้นะครับเป็นไงครับ ทีมแพ้เป็นไงครับ
ยกต่อไปที่เป็นธรรมดานี่
แนมยากครับแนมยาก
ฮะ
แนมยากครับ
แนมยากมันบ่เห็นหุงบ่ครับ
แม่นครับมองอย่างนั้นบ่เห็นอย่างเลย ถ้าไปจ้อแรกเลยจ้องดีเลยนี่
เห็นไหมครับความรู้สึกคนแพ้เป็นไงครับ
คือจากสีลมนี่ครับ
แนมเล่นบ่ครับ ผู้สาประตูครับเป็นยังไง เมื่อย ผู้ใดว่าเฮ็ดโกไก่ๆกันนะ ฮะบอกว่าเฮ็ดจ่อๆกัน มันก็ไก่แล้วผู้ดักโก นะครับสู่บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ ยอมแพ้เนาะเนาะ นะครับ
ต่อเดี๋ยวครับ
เอานะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ทีมงานเด็กสุดฮาเฮานะครับ ก็มีการแข่งบอลแบบ
หาแล้วครับ
บ่คือไผนะครับบ่แม่นบ่บ่คือไผแม่นบ่ครับ
เนียน
เสื้อไผ่บ่ครับเห็นเกมเล่น
เนียน
เฮ้ยเราเนี่ย เดี๋ยวไปต่อยข้อ
บอดบ่ได้
เอามาปิดคลิปเฮา
โอ้เนี่ย
ตามอีพี่หนาเนี่ยครับสำหรับอีพี่นี่เด็กสุดฮาบ๊ายบายครับ